หรือหลอดเลือดสมองนี้ถ้าจะฝึกการฟื้นฟูสมรรถภาพ กล้ามเนื้อแขนและขา จะต้องดื่มน้ำอุ่น1แก้วโดยใช้เกลือแกง1หยิบมือ ต่อ1แก้ว1หยิบมือเท่านั้นนะคะแล้วก็ดื่มน้ำอุ่น สาเหตุที่ดื่มน้ำอุ่น1แก้วคือ น้ำอุ่นจะไปกระตุ้น เส้นเลือดในร่างกายเราให้ไหลเวียนดีอ่ะเกลือเก็บลูก เอาไว้นี่ก็ได้ เสร็จแล้วก็ ไหนล่ะคราบดำอยู่ไหนลูก เอามาใส่น้ำให้แม่ใส่มือสิแบ่งมาให้หน่อย แช่น้ำอุ่น10นาที ในการฝึกพัฒนาการหรือการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย ทุกครั้งนะคะต้องแช่น้ำอุ่น ที่มือและเท้า10นาที ทำไมถึงแช่10นาทีคะเพื่อกระตุ้นให้เลือดในร่างกายเรา เกิดการไหลเวียน หรือพร้อมที่จะฝึก ทำให้ร่างกายกระตุ้นตัวเองพร้อมที่จะมีการฝึกเกิดขึ้นนะคะ เราก็แช่ในขณะที่แช่มือ หรือเท้าก็พยายามกดมือหรือเท้านี่ ลงสลับกันเรื่อยๆนะคะ
คุณแม่อ่อนแรงซีก
ซีกซ้ายค่ะ
ซ้ายเนาะ
ป่วยหรือเริ่มมีอาการส่งโรงพยาบาลเมื่อวันที่20เดือน กรกฎาคม 2563 นะคะคุณแม่หรือว่าคนป่วยนี้ชื่อจันนงบุรพลค่ะอยู่บ้านหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุปัจจุบันนี้ เป็นข้าราชการเกษียณ ข้าราชการครูเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ ประกอบอาชีพอิสระเริ่มป่วยวันที่20เดือนกรกฎาคมอาการครั้งแรกนะคะก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็นหรอกปวดศีรษะด้านหลังมาก ปวดจนจะทนไม่ไหวเลยเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ปวดมาตรงนี้แหละค่ะตรงหัวคิ้ว ขณะนั้นก็คลื่นไส้ กระวนกระวายในท้อง จะอาเจียนก็ไม่อาเจียน นะคะจะผายลมก็ไม่ผายลมจะอ้วกก็ไม่อ้วก แล้วก็เริ่มตาลายหลังจากนั้นอ่อนแรงเลยค่ะ ด้านซ้ายทั้งขาและแขนไม่มีเรี่ยวแรงเลย นะคะนั่นคืออาการเจ็บป่วย ทีนี้ก็นอนโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลวันที่20ที่ศรีธาตุก็ส่งต่อที่กุมภวาปี อยู่กุมภวาปีได้3วัน ได้4วันก็ หมอสั่งออกโรงพยาบาลยังงงตัวเองอยู่ว่าออกโรงพยาบาลได้ยังไง หมอบอกว่ายาอะไรก็รักษาไม่หาย ถ้าคนไข้ไม่บำบัดตัวเอง คุณหมอ ที่กุมภวาปี สั่งว่าให้บำบัดตัวเอง ทีนี้เราก็กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เพราะว่าคุณแม่ของคุณแม่จันนงนี้ป่วยเป็นโรค หลอดเลือดเหมือนกันค่ะ อยู่กับลูกมาเป็นเวลา 13 ปีแกถึงเสียชีวิตโดยนั่งเฉพาะรถเข็น ก็ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ ทีนี้พอเราแช่เท้า หรือมือด้วยน้ำอุ่น 10 นาทีนี้ก็ถือว่าครบเซตนะคะ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนที่2ขออนุญาต ยกของแม่ออกมา ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือ นะคะ โดย ใช้มะกรูดเป็น
คุย
ตัวช่วยนะคะ มะกรูดนี้ทำไมถึงใช้มะกรูด 1 น้ำมันหอมระเหยในผิวมะกรูดนะคะ เวลาเรากำมือนี้ มันจะเข้าไปใน เส้นเลือดเราทางรูขุมขนนะคะ รูขุมขนเราจะเปิด ขณะที่เราแช่น้ำอุ่นรูขุมขนเปิด เวลาเรา กำผลมะกรูดนี้มันจะได้น้ำกลิ่นหรือน้ำมันหอมระเหยของมะกรูดนี้เข้าไปในรูขุมขนนะคะ เข้าไปในร่างกายเราในช่องทางรูขุมขนมัน ไม่รู้ละค่ะมันเป็นยาโบราณคุณแม่เขาเคยสอนมาไว้ว่า น้ำมันหอมระเหยของมะกรูดนี้มันเป็นยาวิเศษ ที่จะเข้าไปทำให้ กระแสเลือดในร่างกายของเราหมุนเวียนได้ดีเราก็นับไปด้วยนะคะในขณะที่เรากำ นับถ่ายภาชนะ
หอมอีหลีอะ
นับถ่ายภาชนะ มะกรูดนี่หาได้นะคะ ทุกหมู่บ้านนั่นแหละมีกันหมด ต้องเอาลูกที่มันมีกลิ่นหอมอย่าเอาลูกที่มันหล่นจากต้นนะคะ ถ้าลูกมะกรูดที่หล่นลงมาแล้วน่ะน้ำกลิ่นหอมระเหยของกลิ่นมะกรูดเนี่ยมีน้อยนะคะ มัน มีไม่มาก ทีนี้เมื่อเรา ถ่ายภาชนะเสร็จแล้วก็กำย้อนกลับอีกทำหลายๆรอบนะคะ10 นาทีเหมือนกันนะคะ กำแล้วก็ยกข้ามมาวางลง มืออีกข้างหนึ่งที่มีแรงอาจจะช่วยประคองภาชนะ ไม่ให้ตก นะคะ พยายามกำให้แรงๆนะคะ มันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่ลูกน้อยลูกตาม ลักษณะของมะกรูดนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ เพื่อฝึก อาการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกล้ามเนื้อมือนะคะ ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อขา เราก็จะ